อาริกาโตโกไซมัสสวัสดีค่ะทุกคน Jamsai นะคะ
นึกว่ามาผิดช่องแล้ว
<laughs> ให้ Jamsai เดสกะเอ้ยวันนี้นะคะเราสองคนก็คือแจ่มกับพี่อ่านเนี่ยจะไปกินโอมากาเสะกันค่ะทุกคน
เรียกร้องกันมาเยอะ
ใช่น้องๆบอกว่าอยากเห็นพี่แจ่มกินโอมากาเสะนะคะวันนี้เราก็เลยจัดให้ค่ะทุกคนร้านนี้เพิ่งมีโอมากาเสะได้ไม่นานค่ะทุกคนแล้วช่วงนี้เขามีโปรดีเราก็เลยจะต้องรีบมาค่ะเพราะว่าถ้าไม่มาตอนนี้ไม่รู้ว่าโปรนี้จะหมดเมื่อไหร่นะ
ใช่คือถ้าราคาเต็มเนี่ยนะขนหน้าแข้งร่วงแน่นอน
ใช่เพราะว่าตกหัวละ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะทุกคน
ว้าวแล้ววันนี้ไม่กินเท่าไหร่เนี่ย
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท
อุ้ยลดเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เยี่ยม
ใช่คือแบบว่าตื่นเต้นมากแล้วมันเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นร้านโปรดของเราสองคนไง
อ่าเมนูปกติยังอร่อยเพราะฉะนั้นโอมากาเสะต้อง
อร่อยไม่ได้อวยไม่ได้อะไรเลยนะคะเขาไม่ได้บอกบอกให้เราอวยแต่ว่าเราชอบอยู่แล้วร้านเนี้ยวันนี้เราก็เลยต้องแต่งตัวแบบให้เข้ากับร้านหน่อยค่ะทุกคน
อืมแน่ใจนะว่าเขาจะไม่เรียกไปเสิร์ฟอาหารนะ
เหมือนปะแต่เดี๋ยวเราก็ไปเดินเล่นนิดหน่อยแล้วก็ไปเจอกันในร้านค่ะทุกคนค่ะไป เฮ้ย ไม่บอกนะชื่ออะไรเดี๋ยวไปดูหน้าร้าน <laughs> ปกติแล้วโอมากาเสะเขาก็จะมีให้เป็นคอร์สใช่ไหมอย่างคอร์สนี้กี่คำกี่คำกี่คำวันนี้คอร์สที่เราจองมาก็คือได้ยี่สิบเอ็ดคำนะคะต่อคนนะคะทุกคน
ว้าว
ใช่แต่ว่าในยี่สิบเอ็ดคำนี้มันก็จะไม่ซ้ำกันเลยเราก็เลยมีข้อตกลงกันค่ะระหว่างเราสองคนเราหรือพี่อันเนี่ยอยากกินเมนูนั้นอีกคำหนึ่งต้องเป่ายิงฉุบ ถ้าเป่ายิงฉุบชนะก็เอาไปเลยในคอร์สนั้นพี่อันอาจจะได้กินแค่สิบคำแล้วอีกสิบเอ็ดคำที่เหลืออาจจะเป็นของเราก็ได้ค่ะทุกคน
ให้มันอ้วนตัวแตกกลับบ้านไป
ยอมยอมยอมเลย ไปค่ะเราเข้าไปในร้านกันดีกว่าเฮ้ย ลืมให้เห็นชุดเต็มๆเลยเห็นยัง
เออน้องครับพี่มาสองท่านครับ
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ข้างในห้องแล้วค่ะทุกคนนี่บรรยากาศก็จะเป็นแบบ ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะข้างหน้าเราก็จะเป็นคุณเชฟเลยค่ะนี่
สวัสดีครับผมขอบคุณนะครับผม
สวัสดีค่ะ แล้วเมื่อกี้คุณเชฟบอกว่าอันนี้
สามารถทานได้เหมือนกันครับ
ทานได้เหรอคะ
ทานได้ครับเป็นเมนูที่สามารถทานได้นะครับผม
อันนี้คือเมนูค่ะทุกคน
เมนูที่กินได้นะฮะ
แกล้งไหมคะ
ไม่แก้ครับผมลองลองใช่ครับฉีกยาวมาเลยครับผมก็สามารถทานได้นะครับผม
แล้วนี้เหรอคะ
เป็นวอฟเฟิลนะครับ เก็บไว้ทานกับขนมหวานก็อร่อยเหมือนกันนะครับผม
เชฟบอกคล้ายหนมกระดาษ
ใช่ขนมกระดาษ
คล้ายกระดาษมากๆเลยจริงๆ <laughs> อยากทำมานานแล้วภาพอย่างเงี้ยเวลาเห็นเมนูแล้วแบบหูยเมนูน่ากินจังเลย
เฮ้ย
มะเขือเทศหมักซอสอามาสึสองคืน
ทุกคนอยากให้ดูอ่ะข้างหน้าเราอ่ะตรงเนี้ย
กุนิคุดะไซ
มันเท่มากเลยมันเป็นสีทองอ่ะแล้วมันก็เบ้าแสงเข้าหน้าเราแบบดูดิ
โกรหน้าโกร
ดู
ตัวเงินตัวทองเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> อันนี้ไม่ฉุบใช่ไหม
ไม่ฉุกต้องใช้ช้อนปะมีช้อนไหมคะ
พวกอ่อนแอก็ต้องใช้ช้อน
อร่อยปะ
มะเขือเทศที่อร่อยที่สุดในชีวิต
เวอร์
กินซะสิ
ต่อไปจะเป็นเต้าหู้ชีสนะครับเป็นเต้าหู้ที่ทำจากชีสฮอกไกโดแล้วก็นมฮอกไกโดนะครับผม
สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอกตามภาพ
อะไรมันร้อน
ดูควันสิ ฉุบไหมเพราะข้างบนนี่คืออูนิ
ไม่ฉุก
แต่เราอยากฉุบ เดี๋ยวจะเหลือไว้ให้ชิมถ้าชนะนะ
เหมือนไส้อะทุกคน
พร้อม
ยางยิงยางปากกระเป๋ายิง
หลับตาด้วยหลับตา หนึ่งสองสามปึ๊บลืมตา
สอง เดี๋ยวขี้โกง
หลับตาอยู่ดูกล้องได้ไม่มีลืม
จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ยทุกคนจริงเหรอ
ชัวร์ขอนะครับ ถ้วยที่หนึ่งครับ ถ้วยที่สอง
ขอชิมบ้างได้ไหมอย่าเพิ่งกินหมดได้ไหมถ้วยที่สอง
อืม อ่ะ ให้ชิมหนึ่งคำให้หนึ่งคำนะเคลียร์ไปไม่ไม่ไม่ใช่คำนั้นไม่ใช่คำนั้น
ได้ได้หนึ่ง หนึ่งคำ
ไม่ใช่คำนั้น
ชิม
อ่ะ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 
อันนี้คืออิกะโซเมนค่ะทุกคน
เมน
ไม่เป่ายิงฉุบนะคะ
อันนี้กินกันเถอะ
<laughs> คุณเชฟบอกว่าให้เราเอาอูนินะคะใส่ไปในไข่ เลย
ไข่ไก่เราจะเป็นไข่ไก่ญี่ปุ่นครับตัวนี้จะไม่มีกลิ่นคาวนะครับ
ไข่ไก่ญี่ปุ่น
ใช่ ปลาหมึกเนี่ยผมจะสไลด์เป็นเส้นบางๆนะครับ
อืมปลาหมึกนะคะแล้วก็มาจิ้มกับไข่เหรอคะ
ใช่ครับแล้วก็ทานได้เลยนะครับ
อืม จิ้มกับไข่นะคะแล้วก็ อร่อยไหม
อร่อย
นี่ค่ะทุกคน อันนี้คืออูนิที่เราชอบกินนะคะทุกคนนี่
กลับบ้านนะครับใช่ครับ
อุ้ย ทะเลอุ้ยตอนนี้เหมือนสภาพเหมือนเราไปยืนอยู่กลางทะเลฮอกไกโดญี่ปุ่น
ตามสบาย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย คิดถูกคิดผิดเนี่ยมาเนี่ย
คิดถูกสิ
เมนูต่อไปสวยจังเลยมันคืออะไรนะคะ
เป็นเอ่อซาชิมินะครับชิโรมิก็คือเป็นปลาเนื้อขาวก็คือ
ชิ โรมิ
ใช่ครับชิโรมิซาชิมิวันเนี้ยก็จะเป็นปลาคัมปาชินะครับผม
ปลาคัมปาจิราดซอสมันกับอุนิ ไม่ฉุบเนาะ
ไม่ถูกว่ะนี่ค่ะทุกคน
สั่งอีกที่ไม่ได้นะปลาชนิดเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เพราะมันคือปลาคัมปาจิ ถ้าสั่งอีกคำจะเป็นสองคัมปาจิ
อะไร
ก็ถ้าเป็นอีกคำจะเป็นสามคัมปาจิ
ทุกคนคะนี่ค่ะ
นำเข้ามาหมดเลยครับ
อันนี้ก็คือ
โอโทโร่ใช่ครับโอโทโร่อากามิ
โอโทโร่กับ อากามินะคะทุกคนชิ้นบะเอกเลย
ใช่
มีดของคุณเชฟต้องคมระดับไหนอะ
เอามือไปรับดูสิ
ลองไหมครับ
ว้าย
ฮิราเมะเนี่ยจะเป็นปลาตาเดียวที่เขานอนไปทางด้านซ้ายนะครับ เนื้อจะ lean จะมีความหอมนะครับ มันยังมีวาซาบิเห็นไหมครับจะเนื้อจะใสใน
ปลาตาเดียวค่ะทุกคน กินได้เลยนะไม่ฉุบหรอก
อ่ะปลาตาเดียวเวลากินก็ต้องกิน
เป็นปลาตาเดียวนะ
ตาเดียว
อ่ะ
ตาเดียวครับผม
อร่อยมากทุกคน
ตัวนี้ปลาเขารสชาติค่อนข้างจะอร่อยอยู่แล้วครับผมเลยแค่ใช้ตัวนี้ช่วยชูรสเฉย
จริงเหรอคะ คุณเชฟบอกว่าปลานี่ค่อนข้างจะอร่อยเป่ายิงฉุบ
โอ้ย
ทำไม
มาสิ
ไม่หลับตา
อ่ะ
เหมือนกัน
หลับหลับหลับไว้ หนึ่งสองสาม ลืม โอ้
เป็นชิมาอาจิของ
ทุกคนคะ
white shrimp นะครับ
ว้าวทุกคนคะเราจะได้กินสองชิ้น นี่ค่ะชิ้นที่หนึ่งนะคะทุกคน
ทีละสองตัว เป็น
ชิ้นที่สองค่ะทุกคน
ชิมาอาจินะครับ
โอ้ยมูมาม
อร่อยคูณสอง
ต่อไปนะครับจะเป็นปลามิกังมาไดนะครับ เป็นมาไดที่
นี่กังมาได
เลี้ยงด้วยส้มนะครับผม
ปลากินส้ม
ใช่ครับผม
ปลาชนิดเนี้ยลพบุรีก็มีเยอะปลาส้ม
ปลาส้มอะไรน้ำสีใส
เออปลาทำผมปลาทำผม
อะไรอ่ะ
มาใดมาใด
อะไรวะ ทุกคนคะสังเกตนะคะเรากินซูชิอ่ะ
อันนี้ผมนำมาเสิร์ฟนะครับผมเลยเสิร์ฟเป็น
ไม่
เปลือกแบบมะนาว
เอาไม่เป่ายิงฉุบเหรอ
กลัว ไม่คิดเลยอ่ะว่าปลาส้มมันจะอร่อยขนาดเนี้ย
ไม่ใช่
signature ของเราเหมือนกันนะฮะ
อะไรคะเนี่ย
จะเป็นอามาเอบิคาราซิมินะครับ ตัวนี้จะตากแห้งแล้วก็เอามาขูดนะครับผงนิดนึงนะครับ เป็นเวลาจะมีกลิ่นแบบเค็มด้วยมันด้วย
อันนี้เป็นกุ้งอามะเอบิค่ะ
และเมื่อกี้เขาบอกว่าคือ
อืม
signature ของร้าน ฉุบกันหน่อย มันต้องฉุบกันหน่อย จบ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 
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ โอ้ย
กุ้งมันหวานได้ขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อเหรอ
อุ้ยอันนี้รับจากมือเชฟเลยทุกคน
ตัวจะชิ้นใหญ่นิดนึงนะครับ
ว้า วอันนี้คือหอยเชลล์ค่ะทุกคน
เอาจริงๆถ้านี่คือหอยเชลล์
อร่อยเนาะอืม
ไอ้ที่กินผ่านๆมาคืออะไร
ตัวนี้ก็จะเป็น signature เหมือนกัน <laughs> ตัวนี้จะเป็นอากามิที่ผมตัดให้คุณลูกค้านะครับ
signature อีกแล้วเหรอ
เมื่อกี้ที่มาใหม่ๆนะครับชิ้นใหญ่นิดนึงนะครับจะเป็น
อ๋ออากามิสุเกะ อันนี้เป็นอากามิชื่อดัง
อืม
ที่ดังมากในญี่ปุ่น
เหรอ
แล้วเป็นอะไรที่พี่ชอบมาก อากามิชินโนสุเกะ
อะไรวะจริงจังหรือเปล่า
ใช่ถูกต้อง
มันจะมีกลิ่นไขมันจากใต้ผิวของเขานะครับ
เขาเป็นตระกูลเดียวกับซาบะ
ชอบเลยดิ
แน่นอน
เป่ายิงฉุบสิครับรออะไร
เราต่างคนต่างชอบอารมณ์มาเลย
ปลาน้ำดอกไม้
อันนี้ยังไม่สุกถ้าน้ำดอกไม้สุกจะสีเหลือง
นั่นมะม่วง
สามสองหนึ่งเชียร์
เป็นส้มหมักห้าปีครับแล้วก็สูตรเนี้ยผมได้จากคนที่
เป็นซาบะที่เนื้อเนียนปกติซาบะนะเนื้อจะดัดดาด
ใช่
เนื้อเนียนหอมละมุนมูลค่าสูงโอ้ย
มันอร่อยมากวันหลังชนกันเถอะไม่ต้องบอกยิงฉุบแล้วไหนสมานฉันท์กันเลย
สงครามยังไม่จบ
ใครเป็นคนขอว่าจะไม่ฉุบแล้ว
ผมไม่ได้ขอเพื่อขอความเห็นใจสงสารกลัวจะไม่ได้กิน
อูนิรีซอตโต้เหรอคะ
เป็นอูนิริซอตโต้ครับ
ว้าวใส่ทองด้วยค่ะทุกคนจะได้กินทอง
ตัวนี้แหละครับมาร์กหน้าได้นะครับผมก็
นี่ค่ะนี่คืออูนิริซอตโต้นะคะทุกคนกินเป็นคำทุกคนคะเป็นคลิปที่
อาจจะพูดอะไรน้อยหน่อย
อิ่ม
เพราะมันฟินมากเหลือเกินมันอร่อยจนพูดไม่ถูกแล้วอ่ะ
โอเคนะ พอทานปุ๊บของที่ได้
หวานหอม
อืม
มัน
อืม
อันนี้พยายามทำให้มันเป็นริซอตโต้แต่ยังมีความเป็นญี่ปุ่นอยู่นะครับผมตัวนี้
และตามที่สัญญารักไม่รักเขาดูกันตรงนี้อ่ะให้หมดเลยรู้ว่าชอบ
โมเมนต์นี้เขาก็มีเนาะ
ตัวนี้ตัวเนื้อวากิวอ่ะจะสไลด์เป็นแผ่นแล้วก็ไปลมควันกับกลิ่นไม้แอปเปิลนะครับหนึ่งสองสาม
ว้าว
ลัสซินี่นะครับลัสซินี่
อะไรอ่ะไม่ไม่ไม่ใช่ไฟไหม้
เอาไม่ใช่ไฟไหม้ฮะ
ไม่ใช่กินควันนี่ค่ะทุกคนกินทั้งเนื้อกินทั้งดอกไม้นะคะ
ต่อไปจะเป็นโอโทโร่นะครับผม
ทำไมอ่ะ
หอมเมื่อเข้าปากบ้าไปแล้ว
อืม
ทุกคน
อันนี้ทานได้เลยนะครับ
มันคือเนื้อที่ดีที่สุดเท่าที่เคยกินมา
อันนี้จะคำแบบเพิ่มข้าวให้
เอาจริงๆนะทุกคนจะบอกว่า reaction ที่ผ่านมาทั้งหมดไม่ได้เป็นการเวอร์แต่อย่างใดมันอร่อยจริงๆอ่ะ
อันนี้ผมจะเสิร์ฟเป็นโอโทโร่ต่อเลยนะครับผมเป็นโอโทโร่ที่ย่างกับถ่านไม้ขาวนะครับตัวนี้จะเป็นเกรดที่นำเข้านะครับจะมีราคาค่อนข้างที่จะแพงแต่ก็สามารถสัมผัสกับตัวอาหารโดยตรงได้นะครับ
คุณเชฟจะ burn โอโทโร่ด้วยถ่านค่ะ
นี่นะครับผม
ว้าว
มันจะมีกลิ่นหอมของถ่านนะครับผมเวลาเราย่างนะครับถ้าเกิดกลิ่นเหม็นๆนะครับมือเชฟนะครับผม
โอ้ ว้าวนี่
แพ้อาหารเหรอคันเหรอหรือไงทำไมมาเกา
เอาเลยครับ
อุ้ย
ปกติที่เราได้กินอ่ะ
อืม
มันจะเป็นโอโทโร่ burn ด้วยไฟแก๊ส
อืม
แต่เนี้ยพอใช้ไฟถ่านก็จะมีกลิ่นถ่านเพิ่ม
นี่คือโทโร่โซเมนนะคะ
ก็ถ้าแปลเป็นไทยก็น่าจะเป็น บะหมี่เย็นปลาทูน่าละมั้ง
อืม
สดชื่น
อืม นั่งดูพี่อ่านกินก็มีความสุขแล้วค่ะทุกคน
ความสุขของผู้ให้
อืมความสุขความใช่ความสุขของผู้ให้ก็ได้ใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นไข่ย่างนะครับผม
ไก่ย่างเหรอคะ
ไข่ย่างครับ <laughs> ไม่ใช่ไก่
อ๋อไข่ย่าง นี่คือน้ำตาลไหมใช่ปะ
มันจะมีความกรอบบางๆนิดนึงนะฮะ
อืม อันนี้คือที่เขาบอกเป็นไข่หวานเหรอคะ
เป็นไข่หวานยังเป็นของคาวกึ่งของหวานนะครับเพราะเนี่ยจะมีเนื้อกุ้ง เนื้อหอยเชลล์แล้วก็เนื้อปลา
ทุกคนแต่เป็นไข่หวานที่อร่อยมากอร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาแล้วก็ซุปนะคะ
ญี่ปุ่นนะครับ มันเนี่ยครับที่ผมกันมาหนักๆแล้วอยากให้ทานซุปใสตรงกลาง
ซุปใสซุปใสซุปใส
เจอยัง
ใสเจอแล้ว
อืม
เฮ้ย
omakase
อืม
ไม่ร้อนกินได้เลย
จริงเหรอ
เขาทำอุณหภูมิมาพอดีกิน
จริงอ่ะ
จริง
อย่างมั่นใจอะเมื่อกี้ อุ้ยซุปอร่อยมากอะทุกคนนี่เป็นการแบบถ่ายคลิปครั้งแรกเลยมั้งที่แบบรันยาวมากอะทุกคนไม่มีพักเบรกสองชั่วโมงเต็มๆ
ครับต่อไปจะเป็นของหวานนะครับของหวานนี่ก็ special เหมือนกันนะครับอย่าลืมเก็บเมนูไว้ทานกับขนมหวานด้วยนะฮะ
นี่เมนูหนูยังเต็มเลยค่ะ
อร่อย <laughs> ใช่
ทุกคนค่ะ
แล้วก็
ขนมหวานอันนี้นะคะต้องกินกับเมนูค่ะทุกคนนี่
ใช่ครับตักตักใส่เมนูเลยครับใช่ กินกินตามแค่จำนวนไอติมครับใช่
ซึ่งพี่อ่านเนี่ยไม่มีเมนูแล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็กินไปหมดแล้วไง
ตอนไหน จะแบ่งกระดาษให้เหรอ
ใช่ นี่
ให้น้ำมันทิชชู่น้ำมันทิชชู่
ก็กระดาษ นี่ค่ะแบ่งให้พี่อ่านกินด้วยนะคะ โอ้โห
ใช่ครับ
อย่างนี้เหรอต้องกินอันนี้กับกระดาษใช่ไหมคะ
ใช่ครับกัดไปได้เลยนะครับผม
เฮ้ยแปลกมากเลยอะเดี๋ยวมาดูมาให้ทุกคนดูกินกระดาษ โอ้ย ดีนะ
เหมือนโคนไอติม
ใช่มันกินโคน
มันโคนไอติมใช่ครับผม
ใช่ค่ะ นี่คืออะไรอะคะ
เป็นลาชีสนะครับลาชีสเนี่ยจะเป็นโยเกิร์ตนะครับผม
อืมโยเกิร์ตอืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลาชีส
อะไรนะ
ลาชีสไง
อ๋อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ต่อไปอันนี้ก็จะเป็น เลมอนญี่ปุ่น
เมลอน
อย่างนี้เลยค่ะทุกคน อือหือ อือหือ
อืม
หวานหอมเนาะ อร่อยอ่ะ หมดคอร์สแล้วค่ะทุกคนทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คำนะคะที่เรากินไป
ใครบอกไม่อิ่ม
อิ่ม
อิ่มนะ
อิ่มมาก อิ่มแบบบางอันคือต้องยกให้พี่อัดแล้วอะไม่ไหวอะอร่อยทุกคำทุกเมนูที่คุณเชฟเสิร์ฟใช่ปะ
ใช่
ทุกคนต้องเห็นที่แบบว่าเราแบบ ล่องลอยอยู่ในแถวนี้นะคะ <laughs> ทุกคนมันอร่อยจริงๆอ่ะ ถ้าใครอยากมากินนะคะ ก็ลองดูในเพจ sushi hiro ก็ได้ เพราะว่าที่นี่แบบดูแลดีมาก
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่แบบเราสองคนชอบมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน คลิปนี้พี่อันใจดีนะ
จะดียังไง
ก็ให้เรากินริซอตโต้อูนิ
ไม่เป็นไรแจ่มใสก็ใจดีให้กระดาษเรามากิน
รู้สึกผิดเลย <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย